สวัสดีครับผมครับช่องกรคนกาฬสินธุ์นะครับเมื่อนี้สีมาอัปเดต หลังจากเฮาพ่นกิ่งได้ยี่สิบห้ามื้อนะครับ กังวลหลังบ้านนะครับ ครับนี่ในโรงเรือนนะครับ กิ่งก็สิประมาณนี้แหละครับ เพราะว่ารอบนี้เป็น พ่นกิ่งมีที่สองรอบ ที่หนึ่งก็คือการ เลี้ยงกิ่ง ทดแทนกิ่งเก่าเพื่อสิเอาผลผลิตเด้อครับ ครับตาคงตาขางเลย เอาออกนะครับ เพราะว่ารอบนี้ผมก็ ว่าคาดหวังพบปานใดเพราะว่าผม พุ่นซ่าตามหลังมันต้องพุ่นช่วง มกรา เดือนมกรากุมภาครับ นี่พุ่นพุ่นซ่าแล้วมันก็เลยถึกฝน ก็เลยทำให้ บาง อันช่อดอกกระหลวงครับอันนี้ทำการ ยึดช่อมองขึ้นนี่ครับ ครับมีเดียพ่อยเบิ่งครับ อันนี้ไว้มะละกานะครับ นี่ครับเงินในโรงเรียน ระวังไส้มัดครับนี่ไส้มัดแคทครับ กำลัง ทดลองอันไหนว่า สิอยู่ต่อ สิไปต่อ หรือหรือสิตัดเหลือแต่ต่อ รอเบิ่งมีนี่ครับอันนี้ครับไส้มัดครับ ช่อสวยๆนะครับยืดช่อแล้วครับ นี่ครับไส้มัดกับพ่อ มีเบิ่งอยู่ครับ พ่อได้ครับไส้มัด ครับกำลังบาน อันนี้ ช่อดอกบานนะครับบ่แม่นเป็นโรคเป็นหยัง เห็นเม็ดบ่ครับกำลังสิเป็นเม็ด กำลังสิเป็นองุ่น นี่ครับดอกบาน บ่แม่นว่าเห็นแบบเป็นเป็นแบบนี้เอ้าองุ่นเป็นหยังบ่แม่นนะครับคือ ดอกบานครับ เห็นเม็ดบ่ครับ เป็นเขียวๆเปลี่ยนจากดอกเป็น ลูกองุ่น ครับมาอัปเดตต่อนะครับ นี่ครับ คือเรื่องกิ่งไหมครับ นี่ก็ยังไม่หมดครับ กิ่ง เรื่องกิ่งหน้านี่ก็ช่วงนี้ รู้สึกว่า กิ่งอวบไงและดีนะครับ นี่แหละเขาเขาเรียกว่า เรื่องกิ่งให้สมบูรณ์ ท่านเวลาผมกาสิท่าน ปุ่นกิ่งเอาผลผลิตต่อไปก็ให้ก่อน สิงหาครับประมาณ ต้นเดือนสิงหาหรือ สิ้นสิงหาครับประมาณนี้เพราะว่าผมสิพุ่นใส่หน้าฝนผมสิตัดยาว ก็คือมื้อรอบที่แล้วผมตัดสาย นี่ครับยอด กิ่งอาร์มของ สวิตสะพายหรือนี่แม่มดอวบใหญ่ดีนะครับ ปลูกที่แปดริ้ว บ้านผมนะครับผม เป็นคนกาฬสินธุ์นะครับแต่ว่าผมมา ได้ครอบครัวอยู่แปดริ้วนะครับอยู่เขาหินซ้อนครับทำงานไปนำ ครับต้นใหญ่ดีดีครับ ใส่มัด แล้วผมว่าสิเอา ยอดอ่อนเนี่ย ไปต่อ กิ่งของต่อป่าที่ผมปลูกไว้อยู่ครับเดี๋ยวผมจะให้ไปเบิ่งครับ รอสัก นี่ครับคือไส้มัด ไส้มัดกำลังแตกไส้มัดก็ ผลตอบรับก็ ปลูกกลางแจ้งก็ดีอยู่ครับ โรคอะทนต่อโรคนี่ครับ พอได้เบิ่งอยู่ครับ ทนต่อโรคต่อ เชื้อรา แมลงครับไส้มัดก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับปลูกกลางแจ้ง นี่ครับบิวตี้ นี่ครับผมแกะองุ่นพันหล่อเบิ่งครับ แกะแล้วมันเป็นยังไงเต็ม เต็ม ปกติครับ กิ่งอาร์ม ก็ เพิ่มขึ้น เฮ้ยกิ่งเคนเพิ่มขึ้นกิ่งเคนครับกิ่งอาร์มนะครับ เคน ดูครับกิ่งเคนของ บิวตี้ก็ ถ้าเลี้ยงกิ่งช่วงนี้ก็ ถือว่า สมบูรณ์แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่ครับ ทุกสายพันธุ์เลยนะครับช่วงนี้ แนะนำให้ปลูกช่วง มกรานะครับจะได้พ่นกิ่งรอบแรกให้มัน ก่อน กันยา ก่อนเข้าหน้าหนาวนะครับ กันยา ช่วงช่วงกันยาครับพอดี นี่ผมยังใช้ นี่ครับเหลือจากฝน ยังพอได้ดูครับอันนี้แบ็กโอปอนะครับ แบ็กโอปอก็ถือว่า ปลูกในที่โรงแกงก็ พอได้ครับ นี่นะครับกิ่ง กำลังสร้างกิ่งใหม่แล้ว ในที่ ตาตาข้างก็เอาออกนะครับ อย่าเอาไว้ เลี้ยงกิ่งเดียว นี่ครับ จะได้อก อ้วนแข็งแรงสมบูรณ์ ได้ทันเวลาที่เหมาะสมนะครับ นี่ครับ นี่ครับช่อดอกที่ เหลือจากฝน ตกใส่นะครับ อันนี้มันจะออก แตกตาก่อนฝนตกนะครับ จะทำการยึดช่อแล้วครับด้วยกิฟ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยวิธีการจุ่มนะครับเพราะว่า องุ่นผม ไม่ได้ติดช่อดอกเยอะก็ทำการ จุ่มช่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับว่าจะเอา ยอดของ สวิสพายกับ นิ้วแม่มดนะครับ ว่าจะเอาทุกพันนี้ น่าจะ ไม่ได้ไปต่อนะครับเพราะว่า กิ่งอาร์ม กิ่งอาร์ม ข้อ ตานะครับ มันเหมือนจะบอดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาดอมแม็ก ทาทาอีกรอบนะครับ ให้มัน กระตุ้นให้มันแตกตาดอกนะครับ เดี๋ยวดู รอบนี้นะครับถ้าไม่ผ่านก็ คือไม่ได้ไปต่อนะครับ นี่ครับ นี่ก็สวิตซัพพลายครับนี่มันหมดครับ ดูครับ กิ่งเคนอวบสวยนี่ครับ เลี้ยงองุ่นให้ช่วงนี้ให้มันได้ ระยะนี้เพราะว่าหนึ่ง ข้อตาอย่าให้ยืดยาวเพราะว่ายืดยาวแล้ว นิสัยขององุ่นมันจะสร้างตาดอก ไม่ได้สมบูรณ์นะครับถ้าเราเลี้ยงตามปกติตาม ธรรมชาติของมันมันจะ สร้างข้อตา และองุ่นนิสัยขององุ่นจะสร้าง ตาดอกที่ กิ่งใหม่และแก่และสมบูรณ์นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือดูเราสังเกตที่ตานะตาจะปูดเป่ง นะครับ เดี๋ยว ผมจะทำคลิป เสียบยอดให้ดูนะครับ นี่ครับต้นตอป่าต้นนี้ครับ นี่ครับพวกมันเป็น ตอป่าคุณล้อมมานะครับ จะทำการเสียบยอดครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับครับสวัสดีครับ